ทะเลเพชรบุรียังคงสะอาดงดงาม โดยชาวบ้านชายฝั่งทะเลและประมงพื้นบ้าน ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ได้มีการรวมกลุ่มเพื่อร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ให้คงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำ สะอาดสวยงามปราศจากขยะในท้องทะเล ทั้งยังมีการจัดตั้งธนาคารปูเพื่อขยายพันธุ์ปูในท้องทะเล
กำเนิดจุดทรายเม็ดแรกคือเมื่อก่อนเนี้ยทรายเม็ดแรกของเราเนี่ยไม่ได้อยู่แค่นี้ มันจะออกอีกไปประมาณอีกสัก 2-3 กิโลเมตรแต่ทีนี้มันโดนการกัดเซาะเข้ามาแล้วก็ที่ว่าขึ้นทรายเม็ดแรกนี่คือ จาก ทิศเหนือทิศตะวันออกมาตั้งแต่ตราดมาถึงเย็นเพชรบุรีเนี่ย มันจะเป็นป่าชายเลนทั้งหมดมันจะไม่มีทรายจะมีทรายก็เป็นช่วงๆแล้วก็มีของอีแอดของนี้เขาเรียกของอีแอดเป็นของที่ว่ากั้นกลาง ระหว่าง ป่าเลนและที่ทะเลทราย เริ่มต้นทรายเม็ดแรกปุ๊บป่าเลนก็จะหมดแค่นี้แค่ของอีแอดแล้วก็เริ่มต้นจากทรายเป็นแหลมทรายแหลมล่วงหรือว่าแหลมทรายเม็ดแรก ไปเย็นถึงนราธิวาส แต่มันก็มีเป็นช่วงๆนะที่ว่าจะมีป่าเลนมั่งมันก็นิดๆหน่อยๆมันก็ไม่มากแต่ว่ามันจะเป็นหาดทรายที่ทั้งหมดถึงขึ้นต้นว่าสายเริ่มทรายเม็ดแรก ต้นสายและปลายเหรนความอุดมสมบูรณ์ของเราตอนนี้นะรู้สึกว่า จะย่ำแย่ลงไปนิดหนึ่งมันสู้เมื่อก่อนไม่ได้เมื่อก่อนเนี้ย ทรัพยากรของเราเต็มอุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ มันมาเจอไอ้ภาวะโลกร้อน ภาวะโลกร้อนนี่เราจะทำยังไง ที่ว่าจะช่วยลดโลกร้อนเราก็เอาปะการังไปปล่อยในทะเลมั่งเอาบ้านปลาไป ปล่อยในทะเลที่ว่าถ้าให้ปูปลากุ้งอาศัยคือใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ ที่ว่าบำบัด ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติเพราะอะไรเพราะว่าเราใช้กระแสน้ำเราไปปล่อยปะการังเป็นกองใหญ่ๆเพื่อว่าเวลาน้ำไหลไปไหลมาเนี่ยไอ้มวลน้ำเนี่ยมันก็จะไหลพอไหลปุ๊บมันก็มวลเป็นฟองอากาศ มันก็ทำความออกซิเจนขึ้นในน้ำขึ้นได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราทำบ้านป่าแล้วปล่อยตั้งแต่หน้าดินขึ้นมาหน้าน้ำแล้วก็ใช้ทางมะพร้าวผูกมันก็หมวนน้ำมันก็หมวนมันก็ช่วยลดภาวะได้แล้วใช้ข้างบนเนี่ย ข้างบนบนฝั่งเนี่ย เราก็เป็นการปลูกป่าชายเลนเสริมขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อว่า ก่อนที่ว่ามันจะหมดไปก็ทำไว้ให้ใครละทำไว้ให้ลูกหลานไปในภายหน้า ทีนี้ประกอบอาชีพประมง มาเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นประมงทั้งหมดแต่เดี๋ยวนี้เรื่องภาวะทางทะเลเนี่ยมันบางสิ่งบางอย่างมันก็ฝืดเคืองแล้วก็ประมงก็ต้องผันตัวมาว่าไปทำรับจ้างเขา ทำบ้านหรือว่าบางคนถ้าว่ามีทุนหน่อยก็มาทำสลายฝามังุ่นแล้วก็ไปทำบ่อกุ้งมั่งอะไรมั่งบ่อกระพง เพราะว่าไอ ประชากรมันก็เริ่มมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเครื่องมือนี่ มันบางตัวมันก็เป็นเครื่องมือทำลายนะทีนี้เราก็จะพูดมากไปไม่ได้เดี๋ยวก็หาว่าเอาเปรียบกัน <laughs> แต่สำหรับประมงพื้นบ้านอ่ะ มันก็ออกเช้ากินค่ำแบบนี้ใช่ไหมทีนี้เพราะว่ามีเครื่องมืออื่นมาทำลายล้างเราก็ต้องต่อสู้กันต่อไป อย่างเมื่อวานเนี่ยก็เรื่อง ในพื้นที่ของเราเนี่ยอาหารอุดมสมบูรณ์ แต่ว่า จะมีบุคคลภายนอกที่ว่ามาจากที่อื่นมาทำลายของเราเพราะทำลายหน้าบ้านตัวเองหมดแล้วไม่พอใจมาทำลายหน้าบ้านคนอื่นเขาเนี่ยตัวนี้ตัวสำคัญที่สุด คือ ผมโดนอบรมมาว่า หน้าบ้านไขหน้าบ้านมันนะห่วงหาอาหารกันไปกินเองเพื่อเราไม่ต้องไปแย่งคนอื่นเขากิน ทีนี้เราไม่ไปแย่งคนอื่นแต่ว่าคนอื่นเขามาแย่งเรา แล้วพอพูดขึ้นไปปุ๊บโอ้ยเดี๋ยวได้ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยทะเลด้วยกันอนุโลมกันใช่แล้วอนุโลมให้มาเยอะแล้วแล้วมาทำลายนำมาทำลายข้าวของของเราในพื้นคนในพื้นที่ด้วยอย่างอวนปูอวนอะไรที่ปล่อยไว้ เขาลงไปดำหอยเขาก็ตัดทีขาดเสียหาย พอพูดมันเอาโหลนเดี๋ยวผมใช้ให้มั่งใช้ไม่นนิดนิดหน่อยหน่อยมันไม่คุ้มกันหรอก ทีนี้ไอ้ผมเป็นคนอนุรักษ์อยู่คนอนุรักษ์มีสัก20-30 คนแล้วไอ้คนทำลายมันมีเป็นร้อยๆคนนะมันจะฐานกันไหมมันฐานกันไม่ไหว ทีนี้ผมก็ว่า คนเรานะ อยู่กับทะเลนะเราเป็นลูกทะเลอยู่กับทำการประมงอยู่กับทะเลทำกับทะเล ทะเลให้เรา เราควรให้คืนทะเลไปมั่ง ทำอะไรก็ได้เอาต้นไม้ไปปลูกเอาต้นไม้ไปโยนไว้สักอันหนึ่งหรือว่าเอาไม้ไปปักไว้สักอันหนึ่งตรงไหนที่ว่ามีตอมีอะไรอยู่ตรงนั้นจะต้องมีสัตว์มาอาศัย ต้องมีสัตว์มาที่ว่าทำซังทำบ้านป่าปัจจุบันนี้เพราะว่า ขยายและเพาะพันธุ์ แล้วก็เลี้ยงสัตว์วัยอ่อนให้มันโตขึ้นแล้วก็เป็นแหล่งที่เพาะพันธุ์ด้วย เราก็ทำให้ทุกอย่างอ่ะ เกิดที่ว่าเกิดเป็นกลุ่มอนุรักษ์ขึ้นมาเริ่มแรกเลยก่อนนะเอาเริ่มแรกหน่อยหนึ่ง คือ มันมีเรือต่างพื้นที่อ่ะ มาลากหอยลาย มาลากหอยลายนะมาหอยลายเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ต้องเอาเรือของเราเรือประมงเนี่ยออกไปขับไล่เพื่อต่อสู้ไม่ให้เขามาทำลายเรา ผมเริ่มต้นตั้งแต่ทำกลุ่มมาตั้งแต่พ.ศ. 53ก็ทำกันมารวมตัวกันมาช่วยเหลือกันมาตลอดที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้เราในคนในพื้นที่นี่อยู่รอด อยู่รอดเพราะผมก็จัดการทำให้ทุกอย่าง แม้แต่ว่าค่าน้ำมูกน้ำมันเราก็ต้องชักเนื้อกันเองที่ว่าเราวิ่งออกไปตัวเราวิ่งออกไปเฝ้าพื้นที่เพื่อว่าไม่ให้มันถูกทำลาย แต่มันก็ประทานไม่ไหวหรอกเพราะว่ากำลังเราส่วนน้อย ที่ทำเป็นกลุ่มอนุรักษ์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเรา รักษาสัตว์น้ำรักษาป่าชายเลนของเราทั้งหมดเพื่อว่าไม่ให้ใครมาทำลายไม่ให้ใครมาทำลายของเราคือของเราอุดมสมบูรณ์มากแล้วในพื้นที่นี้ มันเป็นพื้นที่ของทรายเม็ดแรกเนี่ย น้ำมันจะไม่เหมือนที่อื่น น้ำเนี่ยมันเวลาน้ำหลงเนี่ยมันจะหลงไปปุ๊บแล้วมันก็จะวนกลับเข้าฝั่งแล้วก็จะหวนขึ้นแล้วก็หมุนมันจะหมุนมันจะหมุนอยู่อย่างนี้น้ำตรงนี้มีสามสายไอ้ที่ว่าแทงออกนอกก็แทงถ้าว่าแทงเส้นหนึ่งเขาแทงเข้าในอีกเส้นหนึ่งก็แทงเลาะฝั่งเริ่มแรก ผมทำเป็นกลุ่มแรกของเพชรบุรี ทำเป็นกลุ่มแรกเลยทำของเพชรบุรีแล้วก็มาพอต่อมาพอมาท่อ50ฝ่ามา60นี่ก็เริ่ม ไปตั้งกลุ่มนู้นไปตั้งกลุ่มนู้นตั้งกลุ่มนู้นเพื่อช่วยเหลือกันเพราะว่าเรากลุ่มเดียวมันทำไม่ทันเพราะว่ากลุ่มหนึ่ง มันทำได้ก็15คนแค่15คนขึ้นไปเท่านั้นเนี่ยที่เริ่มทำกลุ่มมาเนี่ยก็เพื่อช่วยเหลือ ที่ว่าตั้งตัวกันได้ตั้งตัวกันติดปุ๊บเรื่องอะไรเรื่องหวานบูด้า เรื่องหวานบูด้าเป็นสัตว์ท่องเที่ยวของเราเลย ผมทำมาก็พ.ศ. 53เหมือนกันพ.ศ. 53เนี่ยน้ำเน่าเสียมาก ชาวประมงไม่ได้อะไรกันเลย ชาวประมงไม่ได้อะไรเลยหาออก เพราะว่าน้ำมันเสียเพราะว่ากุ้งเกิ้งมันลอยหมดเลยมันน้ำเสียพอดีมันจะมีแค่ต้นเข้ามาก็น้ำเสียหวานก็เข้า พอหวานก็เข้าผมก็เลยว่าเอาแบบนี้ ทำไงได้ให้มีชาวบ้านให้ชาวบ้านมีรายได้เข้าไปจุนเจือในครอบครัว ก็เลยรวมตัวกันมาตั้งเป็นชมรมวานบูด้า เพื่อว่าพานักท่องเที่ยวออกไปดู หวานบางนักท่องเที่ยวบางคนก็บอกว่าไม่มีหรอกปลาที่ใหญ่ที่สุดไม่มีบอกอ่ะงั้นออกไปดูถ้าไม่เจอผมไม่เอาตังค์ ถ้าว่าเจอเคยว่ากันอีกทีหนึ่งก็ออกไปเจอเมื่อพ.ศ. 53 54นี่มันจะเข้ามาเยอะมากหวานบูด้านี่โรมานี่อะไรเนี่ยมันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของเราของอ่าวไทยของเราเนี่ยอ่าวไทยตัวกอตรงนี้เขาเรียกอ่าวไทยตัวกอ ของธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดาเราเข้มแข็งขึ้นมาพอเริ่มแข็งขึ้นมาปุ๊บ คนนู้นก็แยกออกไปคนนี้ก็แยกออกไปทีนี้กลุ่มเขาจะอ่อนลง อ่อนลงปุ๊บอ้าวเราก็เรียกเขามามันก็ขึ้นมาเข้มแข็งต่อมันก็ช่วยเหลือกันต่อ แต่ไอตอนเนี้ย มันก็ความลำบากหน่อยนึงเพราะว่าไอ้เรื่องหอยเรื่องอะไรเนี่ย จากคนที่อื่นมาพอคนที่อื่นเข้ามาปุ๊บ ไอ้คนทางนี้ชาวบ้านนี่ก็ใจดีโอ้ยเขาไปคนทะเลเหมือนกันนะ ช่วยกันนะออดูโรมกันมั่งอะไรมั่ง มันจะแบ่งแยกกันแล้ว ทีนี้มันจะแบ่งแยกกันแล้ว มันรวมตัวกันไม่ติดเท่าที่ควรไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราเหนียวแน่นมากเข้มแข็งมากใครจะมาทำเข้ามาในกลุ่มเรานี่ไม่ได้ผมก็บอกว่าคนจะเข้ามาทำในพื้นที่นี้ ในพื้นที่นี้ไม่ได้ห่วงห้าม ให้คุณทำได้แต่คุณต้องดูก่อนว่า ชาวประมงที่นี่เขาทำอะไรกัน เขายังอวนกุ้งอวนปูอวนปลา คุณก็ต้องทำแบบนั้นคุณตามอย่างทำตามอย่างไม่ใช่ว่าคุณมาทำผิดแปลกออกไปถ้าคุณทำผิดแปลกไป เท่ากับคุณมาขโมยผมนะ ใช่ไหมเขาก็ไม่เชื่อฟังแล้วเขาก็ไม่เชื่อฟังแล้วเพราะว่า เป็นรายได้ แต่ว่าเขาทำลายพื้นที่ของคนอื่นเขาไม่รู้เขาคิดจะเอาเงินอย่างเดียว ทีนี้มันเป็นความที่ว่าเราหนักใจอยู่ตอนนี้อยากบอกประชาชนว่าช่วยกันเถอะเราคนประมง ต้องช่วยรวมตัวกันเพื่อว่าให้ประมงของเรามันยั่งยืนไปอยู่ชั่วลูกชั่วหลานนะใช่ไหมคือจิตสำนึกเนี่ยสำคัญ รวมใจรวมจิตสำนึกกันมาว่า ทำยังไงก็ได้ ให้ทะเลนี่มันยั่งยืนช่วยกันผลิต เราผลิตไม่ได้พวกกุ้งพวกปลามันก็เรียกแต่ว่าเราต้องอนุรักษ์เขาไว้เล็กสันน้อยก็คือปล่อยไว้เราจะเก็บขึ้นมา ตอนนี้ก็ตั้งกฎไว้แล้วว่าที่นี่ ห้ามอวนจักตา9 เซน อวนปูเฉพาะอวนปูถ้าว่าใครทำอวนปู9 เซนคุณไม่ต้องมาอยู่ในพื้นที่ผมใครเอาปูมาขายต่ำจาก13 ตัวกิโลคุณไม่ต้องเอามาขายผมไม่ต้องเอาขึ้นนี่ผมไม่ให้ขึ้น ไอ้ตัวเนี้ยเพื่อความยั่งยืนของเราเพราะว่าที่นี่ผมก็ทำธนาคารปู ผมก็ทำธนาคารปูแล้วก็เพาะพันธุ์ปูแล้วก็ปล่อยลง ทีนี้ถ้าว่าคุณเอาตัวเล็กมาแล้วเราผมจะทำไปทำไม ใช่ไหมถ้าว่าคนเราบอกแล้วว่าคนเราต้องมีใจที่ว่าช่วยกันมีจิตอาสาที่จะต้องช่วยกัน
ปัญหาคลื่นกัดเซาะชายฝั่งเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม
ครับจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการกัดเซาะนะฮะโดยส่วนใหญ่เนี่ยของตำบลแหลมผักเบี้ยเนี่ยตรงบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ยคือ หาดทรายเม็ดแรกนะครับซึ่งปัญหาโดยส่วนใหญ่เนี่ยการกัดเซาะโดยธรรมชาติมันมีอยู่แล้วนะครับหน่วยงานภาครัฐเองก็มาทำเขื่อนกันคลื่นหรือเรียกว่า seawall หรือ water break อยู่ด้านหน้าเป็นบางส่วนอยู่แล้วในเรื่องของการกัดเซาะนะครับเนื่องจากพื้นที่ถัดจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ในส่วนของป่าไม้ชายเลนที่มีจำนวนอยู่ประมาณสัก 2,000 ไร่นะครับ ตรงนี้ที่มันเกิดปัญหาขึ้นมาเพราะเนื่องจาก ในเรื่องของพื้นที่ของเอกชนนะครับที่เขามา มาก่อสร้างหรือว่าผนวกกับ การทำซีวอการทำซีวอของภาครัฐเองของกรมเองครับที่ทำไปเนี่ยมันทำให้เกิดการกัดเซาะนะครับก็คือว่าในทิศทางเรื่องของกระแสน้ำแล้วก็กระแสลมของที่เนี่ยมันจะพัดจากใต้ขึ้นเหนือไงฮะทีนี้พอเวลามันมีอะไรมากั้นเนี่ยนะฮะตะกอนทรายมันตกด้านขวามือฮะด้านซ้ายมือก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนะครับก็คือมันจะกัดเซาะเป็นในแนวกว้างตลอดแนวเลยทีเดียวนะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับตรงนี้ก็คือกัดเซาะอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการกัดเซาะโดยตรงของธรรมชาตินะครับร่วมกับการที่มนุษย์ได้สร้างสิ่งกีดขวางทางน้ำกระแสน้ำขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้การกัดเซาะเนี่ยทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วโดยเฉพาะที่หนักที่สุดก็คืออยู่ตรงบริเวณปลายแหลมหลวงนะครับเนี่ยเรียกว่าแหลมหลวงนะฮะปลายแหลมเนี่ยมันจะโดนกัดเซาะแล้วทรายนะฮะที่มันผ่านไปเนี่ยมันไปฝังตัวอยู่บริเวณ เขาเรียกว่าเป็นพืชพันธุ์ที่อยู่ตามชายเลนนะฮะทรายมันเข้าไปกบชายเลนทำให้ป่าไม้โกงกางนะครับล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับนะฮะเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งก็คงเป็นการพาออกไปเอาเรือออกไปนะฮะจะไปเห็นเลยว่า ทรายเข้าไปในพื้นที่ชายเลนนะครับทำให้ต้นโกงกางต้นแสมตายเยอะมากจริงๆแล้วก็ทำให้เนินทรายนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นแหลมยาวไปประมาณสักกิโลกว่าๆเดี๋ยวนี้ไม่มีแหลมแล้วนะฮะกับ ตะกอนทรายเนี่ยมันก็ไหลเข้าไปด้านในไงฮะทำให้เกิดเป็นเนินทรายแล้วก็ขวางทางจราจรทางน้ำนะฮะเข้าออกของเรือประมงนะครับอันนี้ทางเจ้าท่าเองก็มาขุดลอกอยู่บ่อยๆนี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งในเรื่องของการกัดเซาะที่รุนแรงนะฮะที่สุดนะฮะในตอนนี้ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับอยู่ที่ตรงปลายแหลมหลวงนะครับ โดยปกติเนี่ยอย่างผมเองเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของกรมทชเนี่ยเราก็นำนโยบายในเรื่องของการใช้ไม้ไผ่ชะลอคลื่นไปปักกันตรงบริเวณด้านในนะฮะแต่ว่ามันเอาไม่อยู่ครับเนื่องจากกระแสน้ำมันแรงแต่ตอนนี้เรากำลังที่จะ ผลักดันให้ทางกรมทชเนี่ยนะฮะ เข้ามาศึกษาแล้วแหละเราทำอย่างในตัวเก่าก็คือเพิ่มไอ้ตัวซีวอลเนี่ยให้สมบูรณ์บางตัวมันโดนตัดหายไปนะฮะให้มันสมบูรณ์มันก็สามารถที่จะกันได้ในส่วนหนึ่งนะครับ
ซึ่งในพื้นที่บริเวณหาดเจ้ายังได้มีการสร้างกำแพงกันคลื่นป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง
การก่อตั้งกันมาครั้งแรกๆก็ผมไปทำงานอยู่กับชุดมหาชัย แต่ก็เห็นว่าดีนี่คือการทำดีผมก็เลยมารวมตัวกัน พี่น้องชาวบ้านมั่งอะไรมั่งก็รวมกัน ทำเกี่ยวกับอนุรักษ์ฟื้นฟู ดูแล้วว่ามันก็เป็นแนวทางที่ดีของพื้นที่ถ้าเราไม่ทำวันนี้ ลูกหลานเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะได้รับรู้ไหมว่าเราทำอะไรกัน นี่คือเบื้องต้น ถ้าจะมาคุยเรื่องการกัดเซาะ กัดเซาะเนี่ย ตอนแรกเขาทำเมื่อ 2550 พ.ศ. นะ เสร็จแล้วเขาไม่ค่อยจะได้มาถามชาวบ้านว่าจะทำยังไงเป็นยังไงเพราะกระแสน้ำมันก็ฝันครั้งแรกที่เขาทำเขาใช้ลงในหนังสือเขาเรียกเขื่อนชะลอคลื่น แล้วเมื่อก่อตั้งเสร็จตอนแรกอ่ะมันก็ไม่จมน้ำหรอกแต่ตอนนี้คิดว่ามันทรุดแต่เขาก็ปูผ้ายางนะมันทรุด พอน้ำขึ้นเต็มที่มันจะมิดหมดแล้วมันก็จะกัดเป็นวงเดือนแบบที่เราได้เห็นนี่แหละ เป็นวงทำให้เพิ่ม ความแรงของน้ำ อันนี้มันก็เป็นแนวชายฝั่งแบบนี้แหละ แต่ว่าหลังจากทำ breakwater แล้วก็เราก็ได้ ประชุมบ่อยครั้งเราก็บอกว่าน่าจะเป็นไปได้ไหมเติมให้สูงเรื่องอะไรทำนองเนี่ยเราก็คุยกันในส่วนราชการน่ะ เขาก็บอกไม่มีงบประมาณ ก็อยู่แบบนี้เราก็ได้แต่ดูแต่มองแล้วเราก็มามองว่าพืช เนี่ย มันกักสายได้เยอะก็เห็นอยู่แล้วว่า กระแสน้ำไม่ได้ย้ายตะกอนสายอย่างเดียว สายลมเนี่ยมันก็ย้ายตะกอนสาย ตลอดมามันก็เพิ่มขึ้นมาเพิ่มเพราะมันสูงก็ชาวบ้านก็ใช้ประโยชน์แต่ระยะหลังไม่มีใครมาเอาแล้วตอนนั้นเขาก็มาเอาไปถมบ้านถมอะไรนะเราไม่ว่ากันแหละเพราะว่าเขาทำกันมาแต่ดึกดำบรรพ์ อยากให้ผู้ที่มาเที่ยวนะ ช่วยกันดูกันมองว่า เรื่องขยะเนี่ยมันเป็นวาระแห่งชาติเลยผม ทำกันมาเนี่ยปีนี้ปีที่8ที่เก็บขยะ บูมดักขยะมาที่หาดเจ้าแห่งแรกของประเทศไทย ไปประชุมแล้วก็ คือ อยากให้เขาทำเขาก็ทำให้แต่บางครั้งมันก็ไม่ตรงใจเราสักเท่าไหร่หรอกแต่เราก็ทำไปเรื่อยๆมาช่วงแรกๆขยะเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ ระยะทางครึ่งกิโล เซเว่น3เซเว่น1 CJ โอ้โหแล้วขยะคิดว่ามันเพิ่มไหมอ่ะ มันก็เพิ่มแต่เราก็ยังต้องทำกันแบบนี้ บางคนก็โอเค
อยากให้นักท่องเที่ยว แบบวันนักท่องเที่ยวมาอยากให้นักท่องเที่ยวทำอะไรครับบอกกล้องหน่อย
ไม่ต้องทิ้งขยะ
ไม่ต้องทิ้งขยะช่วยให้ดูแลความสะอาดหน่อยครับฝากบอก
นักท่องเที่ยวบางกลุ่มบางก้อนเขาเก็บกันเองนะ
ครับ
เขามาเดินเลาะชายทะเลบางครั้งโรงเรียนที่ว่าเด็ก เด็กอะม.2 ม.3อะไรเงี้ยเขาก็มาช่วยกันเก็บ แล้วก็เอาไปไว้ในจุดจุดหนึ่งบางทีเราก็มีถุงขยะอยู่ที่นี่ เราก็แฝนไว้ให้เขาก็เก็บมาใส่แล้วเราก็ขนย้ายกันไปตามเรื่องเพราะว่ารถทั้งส่วนกลางอ่ะเขาไม่ค่อยได้เข้ามาในนี่ เราต้องถ่ายเทกันเองเรื่องขยะนักท่องเที่ยวทุกท่านน่ะที่มาเที่ยวหาดเจ้าสำราญน่ะ เป็นไปได้เนี่ยเรื่องขยะเนี่ยช่วยกันนะครับ เพื่อความสะอาดของพื้นที่แล้วก็การทำดีในด้านจิตใจของท่านด้วยทุกๆคน
จากการรวมกลุ่มของนักอนุรักษ์ที่ต้องการสืบต่อประมงพื้นบ้าน ยังทำให้เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ยนต์วิถีแหลมผักเบี้ย นั่งเรือชมทะเลแหวก นั่งเรือดูวาฬ ชมหาดทรายเม็ดแรก และชมความงดงามของป่าชายเลน
อันนี้เขาเรียก แต่นี่ทะเลแหวก อันนี้จริงเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างนอกนู่น อยู่ไกลไกลนู่น แต่ว่าในเมื่อทะเลโดนกัดเซาะก็จะหดเข้ามาเรื่อยหดเข้ามาเรื่อยเลย เมื่อสักปีที่แล้ว สายนี่ก็จะอยู่ออกไปนี่ เพราะว่า จะสายก็จะ ทะเลบ้านเราลมใต้จะ4 เดือน ลมเหนือ4 เดือนแต่ลมเหนือนี่4 เดือนก็จะมาไม่เกิน2 เดือน นอกนั้นก็จะเป็นทะเลสงบ เนี่ยในจริงที่จริงอ่ะทำความลำบากให้ชาวเรือแต่ชาวเรือก็ถือโอกาส เอาไอ้ความลำบากนั่นมาเป็นที่ท่องเที่ยวเลยนักท่องเที่ยวเขาก็จะมาเที่ยวกัน เปลี่ยนไปมาก เอาสมัยผมเด็กๆป.6 ป.7 เนี่ยผมเอาอวน มาวางปูเนี่ยตรงนี้ สัก2 ชั่วโมงผมก็ได้ปู1 เข่งแล้วปูตัวใหญ่ๆปูตัวเล็กก็ไม่เอา ปูตัวผู้ตัวใหญ่กล้ามยาวตัวแค่นี้แต่ก็ได้เป็นหลัวแล้วแต่ ตอนนั้นน่ะ คนไม่กินปูม้า ไม่อร่อยคนชาวพื้นบ้านนะไม่กิน ไม่อร่อยกินปูทะเล ถ้าปูเยอะ ปูทะเลก็เยอะเดินไป ริมตลิ่งตรงไหนก็รู้ปูเยอะปัจจุบันนี้ถ้าไม่มีธนาคารปูผมคิดว่าเราไม่มีปูกินแน่แล้วก็เหมือนกับ รวมน้ำใจชาวเรือให้มาช่วยกัน ปกติชาวเรือเขาจะ ให้เลย แล้วพวกเราก็จะเอาส่วนที่เขาให้แหละไปขายเมื่อเป็นค่าไฟของ ธนาคารปูกิจกรรมบางที มอเตอร์เสียบ้างอะไรก็ ปีหนึ่ง ที่ผมทำนะปีแรกผมก็เก็บ ได้10,000 กว่าบาท ปูก็เอามาทั้งตัวเป็นเลยเอามานะต้องเลือกตัวที่เป็นแข็งแรง สามารถจะเอามาใส่ถังไว้ ให้มันเขี่ยไข่ออกมา ตัวไหนถ้าไม่แข็งแรงก็ตายมัน เรื่องรักษาระบบนิเวศก็ มันก็มีอีกส่วนหนึ่งส่วนที่ว่าเรา ไปทำบ้านปลาไปทำบ้านปลาไป บอกเขาไม่ให้จับตัวเล็ก ก็อยาก ท้องทะเล หมายถึงว่าทั้งบ้านเราถ้าอ่าวไทยเนี่ย มันจะต้องมี ที่ที่สัตว์น้ำสามารถจะอยู่ได้โดยปลอดภัยสัก ตำบลละหนึ่งแห่งไม่ หมายความว่าเราไม่เข้าไปจับมันเลยให้มันเป็นพ่อแม่ลูกหลานอยู่ในนั่นเมื่อ ชุมชนของสัตว์น้ำตรงนี้หนาแน่นขึ้นก็จะได้ออกมาให้พวกเราจับ ผมคิดว่าแบบนั้นน่ะจะยั่งยืนพวกน้ำเสียเนี่ยเหมือนก็ต่อสู้ล่ะ เพราะว่าโรงงานต่างๆเป็นผู้ก่อน้ำเสีย ยิ่งไปทางนู้นแล้ว ก็ต้องพอเขาประชุมก็ไปกันละ เราไม่อยากให้บ้านเราน้ำเสียถ้าเวลาน้ำเสียเนี่ยปลาตายเนี่ยวันนี้ปลาตายเน่า ก็นักท่องเที่ยวมาเที่ยวทะเล หรือว่าอยู่บ้านกันแล้วแต่ถุงพวกขยะพลาสติก ขอให้เก็บกลับไปบ้าน บ้านเรานี่ คนบ้านเรานี่ ชาวเรือเขาไม่ค่อยทิ้งของลงทะเลแล้ว ก็ยังมีบ้างที่ว่าชาวต่างแรงงานต่างชาติซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว